สวัสดีครับ พบกับ MI Sport ครับ กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอานะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คนไทยเฝ้าลุ้นผลงานของนักกีฬาไทยครับ ซึ่งว่ากันตรงๆ ก็เหลือแค่คนเดียวที่ได้ลุ้นเหรียญทองครับ นั่นก็คือน้องแต้ว สุดาพร สีสอนดี นักชกจากอุดรธานีครับ เมื่อวานนี้เราได้เห็นน้องแต้วพักผ่อน แล้วก็มีการทวนเชิงมวยจากทีมโค้ชแล้วก็ทีมเพื่อนนักมวยหลาย ๆ คนนะครับ ทั้งน้องเฟี้ยวจุฑามาศจิตพงศ์ครับ แล้วก็น้องครีมใบสนมณีก้อน ทั้งสองคนก็เรียกว่ามารุมชกพี่แต้วกันสนุกมือครับ ผลัดกันเข้ามาทวนเชิงมวยในช่วงสุดท้ายก่อนที่พี่แต้วจะขึ้นชกนะครับ ก็ต้องบอกประวัติกันหน่อยครับสำหรับสุดาพร สีสอนดีเนี่ยเป็นคนอุดรธานีแล้วก็บ้านเปิดค่ายมวยครับชื่อค่ายว่าสุดยอดการช่างครับที่จังหวัดอุดรธานีครับเธอจึงได้คลุกคลีกับการชกกระสอบทรายมาตั้งแต่เด็กครับจนกระทั่งอายุได้ 11 ปี มีมวยหญิงเดินทางมาชกใกล้บ้านครับแต่ไม่สามารถหาคู่ชกได้ คุณพ่อก็จึงชักชวนให้เธอครับลองไปขึ้นหาประสบการณ์การชกครับแต่เธอก็ไม่ได้ไปในฐานะนักสู้บนสังเวียนนะครับเธอไปเพราะว่าอยากจะช่วยครอบครัวหาเงิน หารายได้มาจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่งครับซึ่งในขณะนั้นค่าตัวเธอที่ได้รับเมื่อตอนอายุ 11 ขวบจำไว้เลยนะครับตอนนั้นเธอได้แค่ 500 บาทเท่านั้นนะครับและจากวันนั้นเธอก็เริ่มต่อยมวยจริงจังขึ้นมาเรื่อยๆจนติดทีมชาติไทยด้วยวัยเพียง 16 ปี แต่ก็ต้องเข้าใจครับเป็นมวยใหม่มวยเด็กเธอก็ต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของทัศมารีทองจันทร์แล้วก็เปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมครับสองนักมวยรุ่นพี่ เด็กใหม่อย่างเธอจึงทำได้เพียงแค่ซ้อมและซ้อมและซ้อมเท่านั้นครับตลอดระยะเวลา 2 ปีในรั้วทีมชาติไทย เจ้าตัวแทบหารายการแข่งไม่ได้เลยครับนั่นก็เพราะว่าต้องเป็นตัวสำรองของรุ่นพี่ ตัวสำรองของคนอื่นๆ แต่ด้วยความอดทนความมุ่งมั่นขยันตั้งใจครับเธอก็ฝึกฝนมาได้จนถึงวันนี้ วันที่เธอได้ลุ้นเหรียญทองโอลิมปิกครับและวันนี้เธอได้ขึ้นเวทีครับในรอบรองชนะเลิศรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัมครับคู่ต่อกรนี่ต้องบอกว่าเป็นกระดูกชิ้นโตเบอร์หนึ่งของโลกครับเคลลี่แอนแฮริงตันนักชกจากไอร์แลนด์ครับวัย 31 ปีดีกรีแชมป์มากมายครับทั้งแชมป์โลกปี 2018 แล้วก็รองแชมป์โลกปี 2016 ทั้งคู่เคยพบกันมาแล้วครับ1ครั้งในศึกชิงแชมป์โลก 2018 ที่อินเดียครับในรอบชิงชนะเลิศซึ่งครั้งนั้นน้องแต้วก็อย่างที่ทราบไปครับแพ้ไป 2-3 ถือว่าสูสีทีเดียวครับและอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปก่อนนะครับนักชกจากไอร์แลนด์คนนี้ชีวิตนี่สู้พอสมควรเลยครับทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่บ้านเกิดไอร์แลนด์นะครับชีวิตดิบๆลุยๆพร้อมสู้คนทุกคนครับนักชกไอร์แลนด์คนนี้ไปดูเกมการชกกันหน่อยครับยกแรกด้วยความที่มวยทันกันทั้งคู่ครับทั้งสองก็ดูเชิงกันไปดูเชิงกันมาครับทำให้กรรมการต้องเข้ามาเตือนถึง2ครั้งครับว่าให้พยายามออกหมัดแล้วก็ชกกันได้แล้วครับจบยกแรกยกนี้ผู้ตัดสินทั้ง 5 ข้างสนามให้เคลลี่แอนแฮริงตันนำ3-2 ครับโอเคครับยกนี้ผมดูแล้วก็พอเข้าใจได้ เพราะว่าเราอาจจะออกหมัดน้อยกว่า ยกที่2ครับเกมยังสูสีเช่นเคยครับช่วงต้นยกเราทำได้ดีครับมีหมัดซ้ายกระแทกเข้าไปที่หน้าหลายต่อหลายครั้งเล่นเอาเคลลี่ต้องจับ head guard หลายทีครับแต่ด้วยความที่ต้องเร่งเอาคะแนนช่วงปลายยกน้องแต้วเดินเข้าไปสู้ แต่มีจังหวะที่โดนหมัดของนักชกไอร์แลนด์สวนเข้ามาที่หน้า 1 ชุดทำให้เสียคะแนนไปเลยครับจังหวะนี้จบยก 2 น้องแต้วยังตามเหมือนเดิม ยกสุดท้ายครับต้องต่อยให้ดีที่สุด ต้องต่อยให้เหมือนเป็นยกสุดท้ายของชีวิตแล้ว นักชกจากอุดรธานีรายนี้ทุ่มเทสุดตัวครับ แต่เชิงมวยของเคลลี่ก็ต้องบอกว่าสมเป็นมือหนึ่งของโลกครับ มีลูกฉาบฉวยแล้วก็หมัดชุด แต่เราก็มีหมัดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อให้กรรมการเห็นว่าเราพยายามทำคะแนน เราพยายามต่อยครับ จบยกที่3เนี่ยน้องแต้วดูมั่นใจครับ เธอชูมือขึ้นท้องฟ้าแล้วก็ยิ้มออกมาครับ คือนาทีนั้นหลายๆคนครับแฟนกีฬาบ้านเราโอ้โหก็ต้องเชื่อว่าน้องแต้วเนี่ยยก 2 ยก3เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ ถ้าดูจากสายตาของแฟนมวยบ้านเราแต่เมื่อผลการตัดสินออกมาครับ น้องแต้วแพ้อีกแล้วครับ2-3 คะแนน ซ้ำรอยศึกชิงแชมป์โลกที่อินเดียเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับ ยุติเส้นทางในโอลิมปิก 2020 ที่เหรียญทองแดงเท่านั้นนะครับ
วันนี้หนูก็แข่งเสร็จแล้วค่ะ หนูก็ทำหน้าที่ของตัวเองสุดความสามารถแล้วค่ะ ผลออกมาเราก็ ผลการตัดสินมันก็อาจจะ ไม่เป็นอย่างที่เราหวังเท่าไหร่นะคะหนูก็ขอโทษแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนที่ทำให้ผิดหวังในวันนี้ค่ะ
ตัดภาพไปหน่อยครับที่บ้านป่าเก้าอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีครับบ้านเกิดของน้องแต้วนี่แหละครับก็มีเต็นท์ผ้าใบขนาดใหญ่หลายเต็นท์กางอยู่หน้าบ้านมีเก้าอี้เตรียมไว้ให้เพื่อนบ้านมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ส่งกำลังใจให้กับน้องแต้วกันแล้วครับและคุณพ่อคุณแม่เมื่อจบการแข่งขันก็แน่นอนครับถูกสื่อรุมสัมภาษณ์ตามระเบียบครับนี่คือบรรยากาศที่ต้องบอกว่าคึกคักทีเดียวครับในการลุ้นน้องแต้วสุดาพรนักชกของไทยคนนี้ครับถือว่ายังดูดีมีอนาคตนะครับสำหรับน้องแต้วโอลิมปิกครั้งหน้าครับที่กรุงปารีส3 ปีข้างหน้าผมเชื่อว่าน้องแต้วก็ยังจะสามารถคว้าตั๋วไปแข่งขันได้เหมือนเดิมเอาละครับสรุปผลการชกของนักชกไทยในโอลิมปิกครั้งนี้เบ็ดเสร็จแล้วเรามา4 คนได้1เหรียญทองแดงครับจากน้องแต้วก็ต้องบอกว่าทัพนักกีฬามวยสากลของไทยถือว่ายังทำผลงานได้ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับหลังจาก5 ปีที่แล้วเราไม่มีเหรียญติดมือเลยครับโตเกียวเกมครั้งนี้ยังดีที่ได้มา1เหรียญทองแดงครับแต่ก็เป็นเหรียญทองแดงแห่งความภาคภูมิใจครับเพราะทำให้น้องแต้วสุดาพรศรีสอนดีเป็นนักมวยหญิงชาวไทยคนแรกที่คว้าเหรียญโอลิมปิกมาได้ครับน้องแต้วจากนักมวยค่าตัวเพียง500 บาทตอนนี้รับทรัพย์เข้ากระเป๋าไปแล้วครับเกือบ10 ล้านบาทตบมือยินดีกับเธอด้วยจริงๆนะครับความพยายามครับในการชกมวยในการอยู่วงการมวยมากว่า10 ปีสุดท้ายแล้วเธอได้รับการตอบรับผลตอบรับที่ยอดเยี่ยมจริงๆสุดยอดจริงๆครับน้องแต้วสำหรับวันนี้ MI Sport ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ